สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับหน้าตู้ลำธาร 120 x 30 x 30 Cm นะครับ ก็ระบบเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ในรอบหลายเดือนผ่านมานะครับโอเคผมในวันนี้มาอัปเดตสักหน่อยดีกว่านะครับ ก็สำหรับตู้นี้นะครับ เดินทางมาได้ 3 เดือนแล้วนะครับ เร็วมาก เร็วโคตรๆเลยนะครับ แป๊บเดียว 3 เดือนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเล่าให้กันฟังว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ นี่ที่วันนี้มาถ่ายนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเพิ่งล้างกองมานะครับ ในรอบ น่าจะสัก 2 เดือนได้นะครับ แล้วก็ขูดกระจกนิดหน่อยนะครับ ไม่ <laughs> ขูดไม่ได้ดีนะครับ ไม่ได้ดูแลรักษา ดีขนาดนั้นนะต้องขอโทษน้องปลาด้วยเลยนะครับผมโอเควันนี้พามาส่องปลานิดหน่อยดีกว่านะครับ ก็มีบางหน่วย มีร่วงบ้างครับจำได้ว่ามีร่วงน่าจะ1ตัวนะที่เห็นนะครับ น่าจะเป็น ปลาปัวนะครับ ที่ร่วงไป ตัวผอมมันร่วงนะครับ ตัวผอมที่ก่อนหน้านี้มันผอมอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังมีตัวผอมนะ ได้คนสังเกตดีๆเนี่ยตัวนี้ผอมๆหน่อย นะครับ ตัวนี้2ตัวนี้นะครับ มีในนี้มีผอมมาสัก2ตัวนะครับ 2-3 ตัวนะครับ ที่ผอมอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วมันก็ อยู่ถึงทุกวันนี้ นะ <laughs> ครับผม ตัวอ้วนที่มันมีประจำก็มีนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ ก็กินเหมือนกันเท่ากัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันผอมนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะเอามันไปถ่ายท้องนะครับ ไอ้พวกนี้เคยได้รับการถ่ายท้องมาหมดแล้ว นะครับ ส่วนไอ้เจ้า เมกองก้า ถ้าทุกคนยังจำได้นะ ที่ผมผอมๆเลย ที่เหมือนจะไม่รอดอะยังอยู่นะครับ ในนี้ยังอยู่ เดี๋ยวจะเจอแล้วบอกแล้วกัน โอเค เดี๋ยวพามาส่องน้องปลาเดี๋ยววันนี้ นะครับ ก็ อุปกรณ์เดิมนะมาอธิบายอุปกรณ์เดี๋ยวมันก็เป็นกอง2ชั้นนะครับ แต่มีเปลี่ยน ผมบอกไปยังวะจำไม่ได้นะ ผมใช้แบบนี้แทนแล้วนะครับ เป็นถุงกองตะกอนนะครับ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ดีกว่าเยอะมากๆนะครับผม คือกองรายละเอียดยิบแล้วก็ล้างได้ง่ายด้วย นี่เมกองก้า ตัวนี้เลย นี่เห็นไหมนี่ปิ้วไปปิ้วมานะครับ ตอนแรกน้องก็ผอมมากๆนะ ตอนนี้ก็ยังผอมอยู่นะครับ แต่ แข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ แย่งกินอาหารกันดีกว่าก่อนเยอะเลย อันนี้อาจจะเห็นผอมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ ผมให้พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวนี้ผมสลับให้ วันเว้นวันนะครับผมหนอนแดงนะครับ ส่วนอาหารเม็ด ให้ทุกวันนะครับ รู้สึกว่า ทดลองนี้ต้องเป็นการทดลองกันนะครับ ผมรู้สึกว่าให้หนอนแดงทุกวันแล้วมัน ยังไงไม่รู้อะเดี๋ยวลองอันนี้ทดลองก่อนแล้วกันนะครับ ทดลองมาได้สัก2อาทิตย์ละ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ โอเค มาส่องปลาทั้งที นี่เมงก้าตัวนั้น ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ นี่ ไอ้พวกนี้มันชอบมา เกาะหน้าตู้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ผมชอบให้อาหารหน้าตู้ <laughs> ผมชอบให้มันแหย่อย่างเงี้ยนะครับ มัน <laughs> ก็เลยมาชอบ กินกันนะครับผม โอเคครับผมนี่เจ้า ปลา blueberry barb นะครับ berry barb สักอย่างนะจำชื่อไม่ค่อยได้นะช่วงนี้ไม่ได้พูดบ่อยนะครับก็ยังไม่ดำนาทีนะ ส่วน Odessa barb ก็ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมนี่ Odessa barb ตัวใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับมี2ตัวตัวหนึ่งนู่นนะครับ แอบหลับอยู่นะครับผม แล้วก็ในนี้ก็จะมีน้องผึ้งเรานะครับผมเจ้า Bumblebee เรานะครับไอ้เจ้าอะไรนะ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ <laughs> ไม่เรียกชื่อนานจำไม่ได้เลยนะแล้วบูแอนนี่นะครับนี่บูแอนนี่นะครับผม Red Lip ก็ยังอยู่นะครับ Red Nose ไม่ใช่ Red Nose นะครับผมนี่แอนนี่ตัวแดงๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยถ้าใครยังจำได้นะครับ เดือน 2 เดือนมันก็ตัวใหญ่กันแล้วนะ นี่ครับเจ้า Red Panda นะครับผม เยอะใหญ่เนอะมันใหญ่ไวมากเลยพวกเนี้ย ใหญ่ไหมทุกคนผมไม่ได้คิดเองคนเดียวใช่ไหม มันใหญ่นะมันใหญ่จริงๆนะ มันยาวเว้ย นะครับ เนี่ยดูนีออนผม มันใหญ่เนอะ ผมว่าผมไม่น่าจะคิดคนเดียวนะ มันยาวขึ้นจริงๆนะครับ เจ้าไอ บูไทยนะครับผม Bumblebee โกบี้นะครับผม ก็ตัวใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็มีพวก multicolor พวกนี้นะครับนี่ ใช่ multi ไหมน่าใช่ละ ครับสีมีสีซิดๆนะครับ สีไม่ค่อยแจ๊ดเท่าไหร่นะตัวผม นานๆทีครับพวกนีออนอะแจ๊ดเอ็กซ์โตอะไรเงี้ย ครับแอนนี่แล้วก็ เจ้าพวก ปลา Flying Arrow อย่างเงี้ยนะครับ จะแจ๊ดกันมากกว่านี่ส่วน rainbow ก็นี่นะครับผมโอ้โหนี่โดนตัวอะไรไม่รู้กัดหางนะครับจับไม่ได้กาจะแยกตู้ให้มันหน่อยนะครับแต่มันก็ยังอยู่ได้นะมันโดนกัดตอนหลับนะพวกเนี้ย แย่หน่อยนะครับ แล้วก็ red lizard ที่ได้มาใหม่ก็ยังอยู่นะครับ ก็เกาะทั้งวันเลยเกาะนิ่งๆนะครับ แล้วก็มีเจ้าเพเลไทยแดง นะครับผมก็ยังอยู่นะครับ ก็เหมือนจะโดนกัดหางนิดหน่อยนะครับ นี่มันขึ้นมาใหม่แล้วนะมันหางเวลามันโดนกัดแหว่งๆไปมันขึ้นมาใหม่มันจะเป็นสีใสๆนะทุกคน <laughs> นะครับ นี่พามาดู กาล่าแพนด้าจำชื่อได้แล้วครับ ตัวพระเอกเลยนะครับน่ารักไหม นะ3 เดือนที่ผ่านมาก็ ให้อาหารเม็ดแปะนะครับผม แล้วก็นี่มีนี่ เจ้าพวก Red Orange ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้แล้ววะแต่เราจะพูด Orange Fin ไม่ใช่ บู Red Lip โหนึกอยู่นานเลยนะ <laughs> นะครับแล้วก็มีพวกปลากลางน้ำก็จะเป็นพวกปลากุหลาบนะครับตัวบะเอกละ นะครับผม มีมาเพิ่มก็คือปลากุหลาบนะครับ นี่ น่ารักไหม ดูอุ้ยเอาเดซาบับมาบัง สีแจ๊ดมากเลยนะครับพวก นีออนนะเลี้ยงนานๆแล้วมันก็มาเองนะครับ นี่มีนี่ด้วยตัวใหญ่มาเยอะเลยนะครับผม เจ้า วีนอมเรา นะครับไดเมโทดอนเรานะครับวันนี้เหมือนจะมีสัก 3-4 ตัวนี่แหละแต่มันชอบแอบอะมันออกมาตอนที่กินอาหารเท่านั้นนะครับ นี่ไอตัวนี้อยู่นานมากเลยนะ ถ้าใครยังจำได้พวก Red Nose นะครับ ซนมากเลย Red Nose เนี่ย นะตัวเล็กก็จริง แต่พลังเยอะมาก นะครับที่จริงแล้วในที่นี่มันมีไอตัว ปลาพื้นอยู่ในทรายด้วยนะ นานๆที่เห็นนะครับก็ยังอยู่ เจ้า พวกปลาไทยที่อยู่ในทรายนะ จำชื่อไม่ได้ละ ปลากระเป๋าก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันกัดหางบูมวะ นะครับ มีต้นไม้ผมมาแซมๆด้วยนะก็คือ เจ้าเทปเกียวนะครับผมปักทรายก็รอดนะครับมันแตกหน่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องดึงแล้วอันนี้คือมันแตกช้ามากเลยนะคือใส่ไว้2 เดือนกว่าแล้วครับแล้วก็มีพวกใบตะข่ายนะครับก็จะฝุ่นๆเยอะๆหน่อยตอนแรกมันออกมางามกว่านี้นะมีฝุ่นมันเกาะนะครับ ไม่ค่อยมีปุ๋ยด้วยแต่ก็อยู่ได้นะครับก็โอเคนะเนี่ยกำลังแตกใบใหม่เลย เห็นไหมเขียวๆเล็กๆข้างล่างนะครับโตช้า <laughs> เพราะมันตักในทรายนะครับผม ส่วนบัวนะครับบัวก็ยังรอดนะแต่ไม่ไปไหนเลยนะครับก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องไปบังแสง นะบัวแดงนี่ นะครับแล้วก็มีบัวไทย บัวแดงนะครับไอ้กี้บัวแดงไต้หวันครับผม ไอ้เจ้าเทปเกียวนี่มันโตดีเนาะมันพิ้วๆดี นะครับสร้างสีสันนิดหน่อยนะครับอาจจะดูแบบแก่ๆหน่อยนะ แต่ผมชอบนะ ครับ โอ้ยสีแสดมากเลยตัว อันนี้ผมก็จะปล่อยผมเวลาผมเป่าขึ้นนะครับผมก็จะให้มันอากาศมาดูดมานิดนึงนะ ผมไม่ได้กลัวว่าน้ำจะหลุดนะครับเพราะว่า ผมมีที่เติมน้ำอัตโนมัติที่เติมน้ำอัตโนมัติผมนี่ใช้มา โอ้ยได้2 เดือนกว่าแล้วนะก็ปกตินะครับ ดีโคตรๆนะนี่ ถัง นะครับ เฟี้ยวไหมนี่ก็ระบบนี้เลยนะครับไม่ทำอะไรเลยวันหนึ่งก็ให้อาหารเดียว นะครับ น้ำก็เปลี่ยนประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ครั้งนะครับ นานๆทีเลย ที่จริงไม่ใช่2 อาทิตย์หรอกน่าจะ เกือบครึ่งเดือนเกือบเดือนครั้งเลยนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ปลาอยู่ได้ไม่มีโรคก็ happy ดีนะครับ ส่วนตัวผอมๆนี่เดี๋ยวมีโปรเจกต์ ไปล้างท้องอีกแล้วนะครับไปล้างท้องรอบนึงแล้ว มันก็กลับมาแล้วนะ แต่มันก็ยังผอม เข้าอีก ตอนแรกก็พออ้วนแล้วนะ ยังผอมเข้าอีก เดี๋ยวต้องไป ล้างท้องต่อ นะครับผม ปลานี่ก็เยอะเนาะ ดูดิ มันอยู่มาเยอะกัน อยู่แล้วนะครับ วันนี้มา ถ่ายให้หายคิดถึงกันหน่อยนะครับ หายไปหลายวัน หายไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ โอเคผม เดี๋ยวมาอัปเดตตู้อื่นเรื่อยๆแล้วกันนี่ เดี๋ยวมาอัปเดตตู้ปลาไทยข้างหน้านะครับ ผมจัด layout ใหม่นิดหน่อยด้วย น้ำใสมากเลยนะครับ ดีดามา spoil นิดหนึ่งแล้วกัน นี่ มันตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะทุกคน จำน้ำหมึก เดือน4แล้วได้ไหม ตอนนี้มันไม่ใช่เดือน4แล้ว ตอนนี้มันเดือน9แล้วนะครับ จะได้เข้าเดือน9แล้วนะ แล้วก็พวกไอ้นี่นะ สีสวยมาก เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต แล้วก็ตู้นี้เดี๋ยวมาอัปเดตทีหลังนะครับ เหมือนมีลูกมาเยอะแล้ว หอยเบอร์1ผมกำจัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดต ผมใช้แท้ง7ตอนนั้น นะครับ ก็ดีนะครับ ก็ออกก็หอยหายไปแล้ว ส่วนแท้ง7ใช้กับตู้ปลาบูเนี้ย เหมือนไม่เหมือนมันหอยมันเยอะ มันก็ไม่ได้ตายแบบ 100% นะครับทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดต เดี๋ยวมา เล่ากันให้ฟังทีแล้วกันในคลิปหน้านะครับผม วันนี้มาเจอกันใน EP ของตู้ลำธารตู้ยาวครบ3เดือนแล้วกันนะครับ มาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็ เลี้ยงประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับผม ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ ซื้อได้หมดเลยนะครับ พวกกองนะครับ แล้วก็ไฟตัวนู้นก็ซื้อได้นะครับ ไฟเล็กก็ได้นะครับ นี่ไฟกิ่งนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ช่วงนี้หางบ ทำคลิปอยู่ <laughs> นะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกผมได้นะครับ ช่วงนี้ตื้อๆนิดนึง นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปแล้ว ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ซื้อของใน Shopee ได้ผมแปะลิงก์ด้านล่างไว้ข้างล่างให้นะครับผม ถ้าใครมีคำถามในการเลี้ยงหรือว่าอะไรยังไงก็ถามได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็มาตอบแทนผมได้เลยนะครับ เป็นสาธารณะเลยนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ